ดรีม มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ฉันรู้นะ ที่พี่อยากเข้างานประมูลอะ เพราะว่าพี่อยากเอาชนะ Morning AI ใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่ง
ส่วนมากเลยแหละ
ใช่ ก็พี่ไม่อยากแพ้
พี่ แต่ฝั่งนั้นเขามี Morning Group เป็นหุ้นส่วนใหญ่หนุนหลังอยู่นะ เราจะสู้เขาได้ยังไง
เธอก็มี Alice Company เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ทำไมเธอถึงไม่เชื่อตัวเอง ขนาดพี่ยังเชื่อเลยว่าเธอทำได้
ถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยีอ่ะ ฉันมั่นใจนะ แต่เราจะชนะเขาเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ ถ้ารู้ว่าสู้ไปแล้วแพ้อะจะส่งนรกไปให้ตายฟรีทำไม
เธอเป็น CEO นะ เธออยากให้บริษัทโตขึ้น มันก็ต้องกล้าเสี่ยงสิ
ฉันเคยเสียทีมไปนะ เพราะว่าตอนนั้นตัวเองไม่รอบคอบ มัวแต่คิดว่าจะเอาชนะพี่ยังไงได้บ้าง คราวนี้ ฉันจะไม่ยอมเสียทีมไปอีกแล้ว สำหรับดรีม พวกเขาสำคัญกว่าชัยชนะ
ดรีม